วิธีหาเงินแบบมหาเศรษฐีที่คุณก็ทำได้ ถ้าคุณคิดว่ามหาเศรษฐีเกิดมารวย หรือโชคดีมีแต้มบุญ คุณกำลังเข้าใจผิดอย่างใหญ่หลวง ความจริงคือ มหาเศรษฐีหลายคนเริ่มจากศูนย์ แต่เขามีบางอย่างที่แตกต่าง นั่นคือวิธีคิด วิธีมองโลก และวิธีหาเงินที่ไม่เหมือนคนทั่วไป และข่าวดีคือ สิ่งเหล่านั้นเรียนรู้และฝึกฝนได้ เริ่มจากความเข้าใจเรื่องเงิน มหาเศรษฐีไม่มองเงินว่าเป็นแค่สิ่งแลกเปลี่ยนเพื่อใช้จ่าย เขามองเงินว่าเป็นเครื่องมือในการสร้างผลลัพธ์ และพลังทวีที่จะเพิ่มพูนความมั่งคั่ง พวกเขาไม่ทำงานเพื่อเงิน แต่ให้เงินทำงานแทนตัวเอง พวกเขาเข้าใจว่า คนจนใช้เงินเพื่อความพอใจตอนนี้ แต่คนรวยใช้เงินเพื่อซื้อเวลาและอิสรภาพในอนาคต คิดแบบเจ้าของไม่ใช่คนหาเช้ากินค่ำ มหาเศรษฐีไม่ยอมเป็นแค่แรงงานเพื่อแลกเงินเดือน เขาสร้างระบบ สร้างธุรกิจที่ทำงานแทนเขาได้ แม้ตอนที่เขานอนหลับ ตัวอย่างเช่น เจฟ เบซอส ไม่ขายของทีละชิ้น แต่สร้าง Amazon ให้คนขายของแทนเขาอีกเป็นล้านคน หรือมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กไม่ได้โพสต์อะไรทุกวัน แต่สร้าง Facebook ให้คนทั่วโลกโพสต์แทนเขา คุณเองก็ทำได้ ถ้าคุณเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น สร้างร้านค้าออนไลน์ ขายสินค้าซ้ำได้เรื่อยๆ ไม่ต้องสต็อกสินค้าเองก็ยังได้ เช่น Dropship หรือ Pre-order หรือทำคอนเทนต์ที่สร้างรายได้ซ้ำเช่น TikTok YouTube eBook ต่อไป หาเงินจากไอเดีย ไม่ใช่แรง เศรษฐีรู้ว่าไอเดียดีๆหนึ่งครั้ง สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ไปตลอด พวกเขาจึงลงทุนในการเรียนรู้ ฝึกฝนทักษะใหม่ๆตลอดเวลา ไม่ยึดติดอยู่กับสิ่งที่เคยรู้เท่านั้น ทุกวันนี้โลกหมุนเร็ว ใครตามไม่ทัน คือโดนทิ้ง คุณควรหาทางเปลี่ยนทักษะให้กลายเป็นรายได้ เช่น ถ้าคุณชอบพูด ลองทำพอดแคสต์ ถ้าคุณชอบวาดรูป ลองทำ เอ็น เอฟ ที หรือสติกเกอร์ไลน์ ถ้าคุณชอบแต่งตัว ลองทำแบรนด์แฟชั่นเล็กๆของตัวเองก่อน ลงทุนในตัวเองเสมอ มหาเศรษฐีมักเริ่มจากการลงทุนในสิ่งที่แน่นอนที่สุด นั่นคือตัวเขาเอง เขาซื้อหนังสือ อ่านวันละเล่ม เข้าอบรม ลงเรียนคอร์ส และไม่รอให้ใครมาสอน ทุกบาทที่เขาใช้เพื่อเพิ่มศักยภาพของตน เขามองว่าเป็นการซื้ออนาคต คุณอาจไม่มีเงินซื้อคอร์สแพง แต่คุณมี YouTube มีบทความ มีแหล่งความรู้ฟรีมากมาย สิ่งที่ขาดไม่ใช่เงิน แต่คือวินัยและความกระหายอยากรู้ สร้างหลายกระแสรายได้ multiple streams of income รายได้ทางเดียวเท่ากับความเสี่ยงสูง ถ้าคุณมีแค่เงินเดือน และวันหนึ่งตกงาน ชีวิตคุณก็แทบจบ แต่มหาเศรษฐีมีหลายกระแสเงิน ไม่ว่าจะเป็นรายได้จากธุรกิจ รายได้จากอสังหาริมทรัพย์ รายได้จากการลงทุน รายได้จากทรัพย์สินทางปัญญา ลิขสิทธิ์ หนังสือ เพลง รายได้แบบ passive รายได้ที่ไม่ต้องลงแรงอีกแล้ว คุณอาจเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น เขียนอีบุ๊กขาย ลงทุนในหุ้น หรือกองทุนรวมแบบ ดี ซี เอ หรือแม้แต่เปิดร้านค้าออนไลน์เล็กๆ ก็ถือเป็นการสร้างช่องทางที่สองแล้ว คิดแบบปั้นเงิน ไม่ใช่แค่เก็บเงิน คนทั่วไปคิดว่า เก็บเงินคือปลอดภัยที่สุด แต่มหาเศรษฐีรู้ว่า เก็บเงินไว้เฉยๆ เท่ากับเงินตาย เพราะเงินเฟ้อจะกัดกินมูลค่าของมันทุกวัน เขาจึงมองหาวิธีเปลี่ยนเงินให้โต เช่น การลงทุนในสิ่งที่มีโอกาสเติบโต เช่น ธุรกิจ อสังหาริมทรัพย์ หุ้น หรือแม้แต่แบรนด์ตัวเอง แต่เขาไม่ลงทุนแบบสุ่มสี่สุ่มห้า เขาศึกษา ลงมือเล็กๆก่อน แล้วขยายเมื่อเห็นผล นี่คือความกล้าแบบมีสติ ไม่ใช่ความบ้าบิ่นแบบขาดสติ รู้จักใช้เวลา ไม่ใช่แค่หาเวลา มหาเศรษฐีใช้เวลาทุกนาทีอย่างมีมูลค่า เขาวางแผนต่อวัน สัปดาห์ต่อสัปดาห์ และใช้เวลาทำเฉพาะสิ่งที่ขยายผลได้ เช่น สร้างทีม จ้างคนเก่งกว่าทำแทน ฝึกวางระบบอัตโนมัติ เช่น ใช้ เอ ไอ แชทบอท โปรแกรมจัดการงานแทนตน ขณะที่หลายคนเอาเวลาไปไถมือถือ ดูซีรีส์ นินทาเพื่อน เศรษฐีเอาเวลาไปสร้างอนาคต สร้างคุณค่า และเชื่อมโยงกับคนที่พาเขาไปอีกขั้น สรุปแนวคิดแบบมหาเศรษฐี เงินไม่ใช่เป้าหมาย แต่คือเครื่องมือ สร้างระบบแทนการทำเองทุกอย่าง ไอเดียดีมีค่ามากกว่าแรง เรียนรู้ตลอดชีวิต เพราะโลกไม่หยุดหมุน สร้างกระแสรายได้หลายทาง ใช้เงินต่อเงินอย่างชาญฉลาด เวลาคือทรัพย์สินที่หาคืนไม่ได้ You don't have to be a millionaire to think like a millionaire, but if you don't start thinking like him, you never get there. คุณพร้อมหรือยัง ที่จะเปลี่ยนจากคนทำงานแลกเงิน มาเป็นคนสร้างคุณค่าแล้วให้เงินวิ่งตามคุณ ถ้าคุณเริ่มวันนี้ คุณจะขอบคุณตัวเองในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า
มหาเศรษฐีหาเงินจากปัญหา ในขณะที่คนทั่วไปหนีปัญหา เศรษฐีกลับวิ่งเข้าหาปัญหา เพราะเขารู้ว่าปัญหาคือโอกาสทางธุรกิจ คนที่คิดแบบรวยจะถามตัวเองว่า วันนี้คนในสังคมเจอปัญหาอะไร และฉันจะเข้าไปแก้มันได้อย่างไร ตัวอย่างเช่น แอปส่งอาหารเกิดขึ้น เพราะปัญหาไม่มีเวลาออกไปกินข้าว หรือธุรกิจคลินิกความงาม เกิดจากปัญหา อยากดูดี แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง คุณเองก็หาเงินจากปัญหาได้ เริ่มจากปัญหาใกล้ตัวเช่น คนรอบข้างไม่มีเวลาทำบัญชี เสนอบริการบัญชีง่ายๆ เพื่อนๆอยากขายของ แต่ไม่รู้เริ่มยังไง เปิดคอร์สออนไลน์พื้นฐาน ชาวบ้านไม่รู้วิธีขายออนไลน์ ทำตัวเป็นตัวแทนขายให้ รู้จักสร้างแบรนด์ตั้งแต่วันแรก มหาเศรษฐีรู้ว่าของที่เหมือนกัน แต่คนละแบรนด์ ราคาสามารถต่างกัน ห้าถึงสิบ เท่า เพราะเขาไม่ได้ขายแค่ของ แต่ขายความรู้สึก ความเชื่อมั่น และความแตกต่าง คุณอาจขายเสื้อผ้า รองเท้า หรืออาหารเหมือนคนอื่น แต่ถ้าคุณสร้างตัวตนแบรนด์ชัด เช่น ขายแบบรักโลก เท่ ฉลาด หรือหรูหรา คุณจะสามารถตั้งราคาสูงขึ้น และมีแฟนคลับกลุ่มเป้าหมายที่ซื้อซ้ำได้เรื่อยๆ เศรษฐีจึงมองแบรนด์เหมือนทรัพย์สินที่งอกเงยได้ ไม่ใช่แค่ชื่อร้าน หารายได้จากทุนคนอื่น หรือ โอ พี เอ็ม Other People's Money คนทั่วไปคิดว่าต้องรวยก่อนถึงจะเริ่มทำธุรกิจได้ แต่เศรษฐีรู้จักใช้เงินคนอื่น ทุนคนอื่น เวลาและทักษะของคนอื่น มาทำเงินเช่น ดึงนักลงทุนร่วมทุน ให้ลูกค้าพรีออเดอร์เพื่อเอาเงินมาหมุนก่อน ให้พนักงานหรือพาร์ทเนอร์ใช้ทักษะแทนตน ใช้เครดิตจากซัพพลายเออร์ เลื่อนจ่ายเพื่อมีเงินหมุน การใช้ โอ พี เอ็ม อย่างชาญฉลาด คือหัวใจของการโตไว โดยไม่ต้องใช้เงินตัวเอง คิดแบบสเกล ไม่ใช่แค่ขาย เศรษฐีไม่ได้พอใจกับแค่ขายได้ แต่เขาคิดว่าจะทำให้ขายได้วันละ หนึ่งพัน ชิ้นยังไง โดยไม่ต้องเหนื่อยเอง การคิดแบบสเกล คือการออกแบบธุรกิจให้เติบโตได้ แม้เจ้าของไม่อยู่ เช่น ทำระบบอัตโนมัติ เช่นให้แอดมินตอบแทน หรือใช้ระบบสต็อกออนไลน์ ทำแฟรนไชส์ เปลี่ยนของที่ขายทีละชิ้น ให้ขายเป็นแพ็กเกจ หรือขายแบบสมาชิก Subscription ธุรกิจที่โตได้ต้องมีการถอดตัวคุณออกจากระบบให้ได้มากที่สุด สร้างสินทรัพย์ดิจิทัลที่ขายซ้ำได้ตลอด มหาเศรษฐีดิจิทัลยุคใหม่รู้ว่า รายได้ที่ไม่ต้องทำซ้ำ คือที่สุดของความมั่งคั่งเช่น คอร์สออนไลน์ อีบุ๊ก เทมเพลต เพลง รูปภาพ แอปพลิเคชัน โปรแกรม เอ ไอ ข้อดีคือ ผลิตครั้งเดียว ขายได้ตลอด ไม่จำเป็นต้องมีทุนเยอะ แค่มีไอเดีย ความรู้และการวางระบบที่ดี ก็เริ่มได้เลย ใช้เครือข่ายแทนแรงตัวเอง มหาเศรษฐีเข้าใจหลักการง่ายๆว่า เงินเร็ว เท่ากับคนเยอะ หากคุณขายของหนึ่งชิ้น ให้หนึ่งคน กำไรจะน้อย แต่ถ้าคุณให้หนึ่งร้อยคนช่วยขายให้คุณพร้อมๆกัน คุณแทบไม่ต้องเหนื่อยอะไรเลย เศรษฐีใช้ระบบตัวแทนขาย พาร์ทเนอร์ อินฟลูเอนเซอร์ หรือแม้แต่ระบบ Affiliate เพื่อขยายการเข้าถึงแบบไวที่สุด โดยที่เขาไม่ต้องทำทุกอย่างเอง
ใช้กฎ แปดสิบ ยี่สิบ อย่างจริงจัง มหาเศรษฐีไม่พยายามทำทุกอย่าง เขารู้ว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของสิ่งที่เขาทำสร้างผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะโฟกัสแค่กับสิ่งที่สร้างรายได้จริง เช่น ลูกค้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ซื้อเยอะ โปรเจกต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่มีกำไรสูง ช่องทาง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ได้ผลตอบแทนมากที่สุด ส่วนที่เหลือ เขาจะเลิกทำหรือจ้างคนอื่นทำ นี่คือการบริหารทรัพยากรแบบคนรวยอย่างแท้จริง เล่นเกมยาว ไม่หวังรวยเร็ว มหาเศรษฐีไม่ได้คิดสั้นว่า อยากหาเงินให้ได้มากที่สุดใน เจ็ด วัน เขาคิดว่าจะวางเกมยังไงให้ฉันมั่งคั่งได้ตลอด สิบถึงสามสิบ ปี เพราะเขารู้ว่าคนที่รวยไวแบบไม่มั่นคง มักจนไวเช่นกัน เขาลงทุนในสิ่งที่ต้องใช้เวลาเช่น อสังหา หุ้นปันผล ธุรกิจที่โตช้าแต่มั่นคง ทีมงานที่ต้องอบรมระยะยาว คุณเองก็ต้องหัดคิดแบบนี้ อย่าหวังแต่ยิงโฆษณาแล้วรวย ให้คิดว่า วันนี้ทำอะไรที่จะทำให้เรายังมีรายได้อีก ห้า ปีข้างหน้า คนทั่วไปถามว่าทำยังไงให้รวย มหาเศรษฐีถามว่าทำยังไงให้มั่งคั่งตลอดชีวิต ถ้าคุณเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดวันนี้ แม้คุณยังไม่มีเงินมาก คุณก็เริ่มเดินบนเส้นทางแบบมหาเศรษฐีได้ เริ่มจาก วิธีคิด พฤติกรรม ระบบ สเกล อิสรภาพ
มหาเศรษฐีมองวงจรเงินไม่ใช่แค่รายรับรายจ่าย คนทั่วไปมีเงินเข้าก็ใช้จ่ายทันทีทำให้วงจรเงินของเขาสั้นและหมดเร็ว แต่เศรษฐีวางวงจรเงินแบบที่เงินไม่ไหลออกง่ายๆ เช่น รับเงิน แบ่งลงทุนทันที เก็บเป็นกองทุนสำรอง เหลือค่อยใช้ รายได้มากขึ้น ไม่เพิ่มรายจ่าย ขยายทุนให้เงินงอก กระแสเงินสดที่เข้ามา วางแผนภาษี ปรับใช้ให้คุ้ม เขาใช้เงินเหมือนนักยุทธศาสตร์ ไม่ใช่เหมือนผู้บริโภค เพราะเขารู้ว่าเงินทุกบาทคือกระสุนในสนามรบทางการเงิน เศรษฐีรู้ว่ารายได้สูงไม่สำคัญเท่ากับความสามารถในการเก็บและงอก เศรษฐีจำนวนมากไม่ได้เริ่มจากรายได้สูง แต่เขารู้จักเปลี่ยนเงินก้อนเล็กๆ ให้กลายเป็นต้นทุน คนทั่วไปเมื่อได้เงิน หนึ่งหมื่น อาจซื้อโทรศัพท์ เศรษฐีกลับเอาเงิน หนึ่งหมื่น ไปซื้อเครื่องมือทำคอนเทนต์ หรือไปจ้างทำเว็บไซต์ขายสินค้าออนไลน์ เขารู้ว่าความมั่งคั่งไม่ได้มาจากแค่หาเงินเก่ง แต่มาจากการเอาเงินไปอยู่ในที่ที่มันจะกลายเป็นเงินเพิ่มได้อีก พวกเขาเข้าใจห่วงโซ่ของการสร้างมูลค่า
เศรษฐีไม่ขายของแบบสุ่มสี่สุ่มห้า เขาเข้าใจว่า ทุกผลิตภัณฑ์หรือบริการต้องอยู่ในห่วงโซ่คุณค่า หมายถึงเขาขายของที่ต่อยอดจากสิ่งที่คนต้องการอยู่แล้ว เช่น คนดูคลิปฟรี ชอบ ซื้อคอร์ส ซื้อเวิร์กช็อป จ้างโค้ชส่วนตัว คนซื้อสินค้า สมัครสมาชิก ได้สิทธิพิเศษ ติดแบรนด์ ลูกค้าอ่านบทความฟรี สมัครอีเมล ถูก nurture ซื้อสินค้าใหญ่ คุณก็สร้างห่วงโซ่แบบนี้ได้ เริ่มจากของฟรีคุณภาพดี แล้วดึงเข้าสู่ระบบขายที่ต่อยอด ไม่ขายทีละชิ้นแบบไร้ทิศทาง ใช้ leverage คือเครื่องมือลับของเศรษฐี leverage หมายถึง การใช้สิ่งที่ไม่ใช่ตัวเองไปทำให้ผลลัพธ์ใหญ่ขึ้น มี สี่ แบบหลักที่เศรษฐีใช้ หนึ่ง. leverage จากคน คือ ใช้ทีม งานจ้าง พาร์ทเนอร์ ตัวแทน สอง. leverage จากเทคโนโลยี คือ ใช้ระบบอัตโนมัติ แพลตฟอร์ม เอ ไอ สาม. leverage จากเงิน คือ ใช้เงินคนอื่น คือ ลงทุน pre-order จับมือกับนักลงทุน สี่. leverage จากสื่อ คือ ใช้คอนเทนต์ให้คนอื่นช่วยแชร์ ดึงดูดลูกค้าอัตโนมัติ คุณเองก็เริ่มใช้ได้ เช่น สร้าง TikTok ที่มีประโยชน์ มีคนแชร์ ได้ลูกค้า ขายของ เอากำไรไปซื้อเครื่องมือทำคลิปอีก เศรษฐีไม่เคยวิ่งแข่ง เขาเปลี่ยนสนาม ขณะที่คนส่วนใหญ่แข่งขันในตลาดเดิมๆ เศรษฐีกลับถามว่า มีสนามใหม่ไหนที่ยังไม่มีใครลงไปเล่นบ้าง เขามองหา Blue Ocean ตลาดที่คู่แข่งน้อย เช่น ขายสินค้าพิเศษที่ยังไม่มีคนทำ เข้าไปจับตลาดเฉพาะกลุ่ม เช่น คนสูงวัย คนรักสัตว์ ทำสิ่งธรรมดาในแบบใหม่ เช่น แบรนด์ที่ขายประสบการณ์ ไม่ใช่แค่ของ คุณไม่จำเป็นต้องแข่งกับร้านกระเป๋า หนึ่งหมื่น ร้าน แต่คุณอาจสร้างแบรนด์กระเป๋ารักโลกสำหรับวัยรุ่นยุคใหม่ แล้วเป็นเจ้าตลาดกลุ่มนี้คนแรกก็ได้ เศรษฐีวางแผนเวลาเหมือนวางแผนเงิน พวกเขามองเวลาเหมือนเงินที่ไหลออกเรื่อยๆ จึงตั้งคำถามทุกวันว่า วันนี้ฉันใช้เวลากับอะไรที่สร้างรายได้ระยะยาว ฉันเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่มีผลต่อเป้าหมายหรือเปล่า สิ่งไหนควรเลิกทำ งานไหนควรมอบหมายคนอื่น คุณอาจเริ่มต้นจากการเขียนตารางเวลาการสร้างรายได้ โดยแยกออกจากงานประจำเพื่อไม่ให้โดนกลืนเวลาไปจนหมด เศรษฐีฝึกทักษะสูงมูลค่าอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่ทำงานหนัก แต่เลือกพัฒนาทักษะที่ตลาดต้องการสูง และมีราคาขายต่อคนหนึ่งคนสูง เช่น การพูดขายของ การเขียนโฆษณา การวิเคราะห์ Data การสร้างแบรนด์ การเจรจาปิดการขาย การออกแบบผลิตภัณฑ์ การตั้งระบบธุรกิจ คนทั่วไปเรียนสิ่งที่สนุก แต่เศรษฐีเรียนสิ่งที่ขยายโอกาสรายได้ คุณอาจยังไม่มีทุนมาก แต่คุณเรียนรู้ทักษะเหล่านี้ได้ฟรีในยุคนี้ทั้งหมด เศรษฐีเข้าใจว่าจังหวะสำคัญกว่าความขยัน คุณอาจพยายามเต็มที่แล้ว แต่ถ้าเล่นผิดจังหวะก็ยังไม่รวย เศรษฐีรู้ว่าเมื่อไหร่ควรทุ่ม เมื่อไหร่ควรรอ เช่น เขารอให้ตลาดต้องการก่อนค่อยปล่อยสินค้า รอจังหวะต้นทุนตกต่ำค่อยเข้าซื้อ หรือรอให้มีฐานแฟนก่อน ค่อยปล่อยโปรใหญ่ พวกเขาไม่ทำทุกอย่างพร้อมกัน แต่เลือกจังหวะก้าวอย่างมีกลยุทธ์ เพราะความมั่งคั่งไม่ใช่แค่ทำเยอะ แต่คือการทำถูกจังหวะ สรุปแนวคิดชุดที่ สาม นี้ เปลี่ยนวิธีใช้เงิน วางวงจรให้เงินงอก ขยายมูลค่าโดยทักษะและเครือข่าย คิดเชิงกลยุทธ์มากกว่าเชิงแรง ฝึกเลือกสนามให้ตัวเองไม่แข่งที่แออัด ลงทุนเวลาและทักษะกับสิ่งที่ตลาดจ่ายแพง ใช้เทคโนโลยีและคนให้กลายเป็นกำลังขยาย อย่าแค่หาเงิน แต่ต้องวางโครงสร้างมั่งคั่ง Control your money or it will control your life.
เศรษฐีสร้างพลังทางจิตก่อนเงินจะมา มหาเศรษฐีรู้ดีว่าความมั่งคั่งที่ยั่งยืนเริ่มจากภายใน พวกเขาฝึกวินัยทางจิตอย่างเข้มข้น เช่น ฝึกการทนความล่าช้า delayed gratification พวกเขายอมไม่ใช้เงินวันนี้เพื่อให้เงินโตได้ในอนาคต เช่น ลงทุนในหุ้นนาน ห้า ปี แทนการซื้อของฟุ่มเฟือยวันนี้ ฝึกสมาธิและโฟกัส เขาไม่วิ่งตามโอกาสทุกอย่าง แต่เลือกแค่สิ่งที่ทำแล้วต่อยอดได้ ฝึกจัดการอารมณ์ต่อความเสี่ยง ความกลัว ความโลภ การเปรียบเทียบคนอื่น คือสิ่งที่เศรษฐีเรียนรู้จะควบคุม เพื่อไม่ให้ตัดสินใจผิด คนส่วนใหญ่แพ้ตั้งแต่ระดับจิตใจ ไม่ใช่ระดับธุรกิจ มหาเศรษฐีคิดแบบหมากรุก ไม่ใช่หมากฮอส เศรษฐีมักคิดแบบมีชั้นเชิงล่วงหน้า ไม่ใช่แค่วันต่อวัน ขณะที่คนทั่วไปคิดว่า วันนี้จะหาเงินจากอะไร เศรษฐีกลับคิดว่า ถ้าฉันวางแผนแบบนี้ อีก หก เดือนจะได้เงินจาก สาม ช่องทาง ถ้าแบรนด์ฉันเป็นแบบนี้ อีกปีหนึ่งจะมีอำนาจต่อรองมากขึ้น ตัวอย่าง คนทั่วไปโพสต์ขายของเท่ากับได้เงินวันนี้ เศรษฐีสร้าง community บวกให้ความรู้ บวกวางระบบส่งของอัตโนมัติ เท่ากับมีฐานคนลูกค้าที่ยั่งยืน บวกขายซ้ำ บวกไม่ต้องเหนื่อย เศรษฐีเล่นเกมระยะยาวทุกครั้ง และทุกการลงทุนมีเป้าหมายเชิงกลยุทธ์แฝงอยู่เสมอ เขาให้คุณค่าก่อนขายเสมอ มหาเศรษฐีรู้ว่าความไว้วางใจมีมูลค่าสูงกว่ายอดขายทันที ดังนั้นเขาจะให้ความรู้ ให้เครื่องมือ ให้ความช่วยเหลือก่อนค่อยขาย เช่น แจกอีบุ๊กฟรี เท่ากับเก็บรายชื่อ ทำคลิปให้แรงบันดาลใจ เท่ากับสร้างผู้ติดตาม ให้ทดลองใช้ฟรี เท่ากับลูกค้ารู้สึกมั่นใจ ค่อยจ่ายเงินซื้อเพิ่ม คุณเองก็ทำได้ เช่น ถ้าคุณขายสินค้า ทำวิดีโอรีวิว บอกวิธีใช้ บอกปัญหาที่จะแก้ให้ผู้บริโภค แล้วค่อยเสนอขาย เท่ากับจะขายง่ายขึ้นแบบไม่ต้อง hard sell
มหาเศรษฐีเข้าใจพลังของภาพลักษณ์และชื่อเสียงในตลาด เงินไหลไปหาคนที่น่าเชื่อถือ ไม่ใช่แค่คนเก่ง มหาเศรษฐีจึงใส่ใจมากว่าเขาดูเป็นใครในสายตาคนอื่น เขาลงทุนกับภาพลักษณ์แบรนด์ การแต่งตัว โลโก้ เว็บไซต์ การพูด เพราะทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เสริมอำนาจต่อรอง และสร้างอิทธิพลในตลาด ถ้าคุณมีความสามารถแต่ยังไม่มีคนรู้จัก เท่ากับโอกาสไม่เข้ามา แต่ถ้าคุณสร้างชื่อเสียง สร้างแบรนด์แม้ในระดับเล็ก ๆ เท่ากับโอกาสจะวิ่งเข้ามาเอง เศรษฐีไม่คิดหาเงินเพิ่มตลอดเวลา แต่คิดว่าจะเก็บเงินไว้ยังไงไม่ให้รั่ว มหาเศรษฐีให้ความสำคัญกับการจัดโครงสร้างการเงินมากเช่น แบ่งเงินเป็นหลายบัญชี การลงทุน เงินสดหมุน ฉุกเฉิน เสี่ยงสูง ซื้อทรัพย์สิน จ้างคนเก่งด้านภาษีและบัญชี เพื่อกันเงินรั่วจากความไม่รู้ รู้ว่าอะไรคือค่าใช้จ่ายที่ดูเหมือนการลงทุน แต่จริง ๆ คือของฟุ่มเฟือย คุณเองก็เริ่มได้จากการตั้งบัญชีง่าย ๆ เช่น รายได้ทุกก้อนเท่ากับหักทันที สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เข้าบัญชีลงทุน เหลือเท่าไหร่ค่อยใช้ ไม่ใช่ใช้หมดก่อน แล้วค่อยเก็บ พวกเขาไม่รอคำชม แต่สร้างผลลัพธ์ที่พูดแทน คนส่วนใหญ่มักต้องการการยอมรับก่อนจึงค่อยลงมือ แต่เศรษฐีรู้ว่าผลลัพธ์ที่ชัดคือสิ่งที่จะพูดแทนเขาเองในโลกธุรกิจ เขาจะไม่พูดเยอะ แต่สร้างสิ่งที่คนต้องพูดถึง เช่น ผลิตภัณฑ์ที่แก้ปัญหาแบบเฉียบขาด คอนเทนต์ที่ทรงพลัง ลูกค้าที่บอกต่อโดยสมัครใจ ถ้าคุณอยากหาเงินแบบมหาเศรษฐี เริ่มจากลงมือจนมีสิ่งที่พูดแทนคุณได้ แทนที่จะอธิบายเยอะ เศรษฐีรู้ว่าการเรียนรู้ที่เร็วกว่า เท่ากับได้เปรียบกว่า พวกเขาไม่หยุดเรียนรู้แม้จะรวยแล้ว เพราะรู้ว่าโลกเปลี่ยนตลอด เขาจะเรียนรู้เชิงลึกแบบที่มีระบบ เช่น เรียนรู้ผ่าน mentor เข้า Mastermind Group อ่านหนังสือวันละหนึ่งชั่วโมง ลงเรียนจากคนที่เคยทำจริง ไม่ใช่แค่ทฤษฎี สิ่งนี้ทำให้เขาเห็นโอกาสก่อนคนอื่น เพราะการเรียนรู้คือเรดาร์ชั้นดี คุณไม่จำเป็นต้องฉลาดที่สุด แค่เร็วที่สุดในสนามที่คุณเล่นก็ชนะได้ มหาเศรษฐีมีวิธีเปลี่ยนจุดอ่อนให้เป็นพลังทางธุรกิจ จุดอ่อนของเขาอาจเป็นความจน ความไม่รู้ ทักษะที่ขาด แต่เขาจะเปลี่ยนมันเป็นแรงผลัก เช่น ไม่มีเงินทุน ใช้ความคิดสร้างโมเดลที่ไม่ต้องใช้ทุน เช่น Pre-order พูดไม่เก่ง ฝึกเขียนให้เก่งแทน เรียนไม่จบ สร้างแบรนด์ให้คนจดจำว่า คนไม่จบปริญญาก็รวยได้ คุณเองมีจุดอ่อนอะไรก็ได้ แต่ถ้าคุณหันหน้ารับมัน แล้วหาทางแปลงมันเป็นจุดแข็ง คุณกำลังใช้วิธีของเศรษฐีอย่างแท้จริง สรุป เศรษฐีเริ่มสร้างเงินจากภายในจิตก่อนภายนอกทรัพย์ เขาคิดหลายชั้น ไม่ทำแค่วันนี้ แต่สร้างผลต่ออนาคต ใช้ชื่อเสียง ภาพลักษณ์ และการให้คุณค่าเพื่อเปิดประตูเงิน เขาไม่แข่งด้วยเสียง แต่แข่งด้วยสิ่งที่พูดแทนตัวเอง เขาไม่เสียเวลากับความรู้สึกพังๆ แต่เอาจุดอ่อนมาใช้สร้างพลัง และเหนือสิ่งใดทั้งหมด เขารู้ว่าเงินคือเกมระยะยาวที่เล่นด้วยปัญญา ไม่ใช่โชค คุณไม่ต้องทำทุกอย่างให้พร้อมก่อน แต่ต้องกล้าพอที่จะเริ่มจากตรงที่คุณอยู่ แล้วใช้วิธีคิดของเศรษฐีค่อยๆก้าวขึ้นไปให้ถึงตรงนั้น
ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เวลาก็หมดลงแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ